สวัสดีครับอาจารย์ธนกรเกิดโภคทรัพย์นะครับประธานบริษัทเจสันวินเทอร์ประเทศไทยเจ้าของลิขสิทธิ์สารอินทรีย์สกัดเอคาเทคโนโลยีระดับโลกนะครับก็มาเยี่ยมชมสวนของคุณจรัญนะครับลูกสาวคือน้องกวาง
ค่ะ
นะครับวันนี้วันที่สิบแปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับได้เริ่มใช้ปุ๋ยไปเมื่อวันที่ห้า
กุมภา
กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดตอนนี้ก็สามเดือนกับอีกนิดหนึ่งนะครับเรามาดูนะครับนี่ต้นทุเรียนกี่ปีครับเนี่ย
แปดปีค่ะ
สวนอยู่ที่ไหนนะ
ที่หมู่แปดกะปางอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช
ทุ่งสงนะครับเนี่ยฮะดูนะครับต้นนี้แปดปีนะฮะเห็นบอกต้องแต่งลูกทิ้งด้วย
ค่ะ
ถ้าไม่แต่งมันกี่ลูกคะเนี่ย
ประมาณสามร้อยค่ะ
สามร้อยลูกคุณศักดาครับ <laughs> คุณศักดา มีคนทำลายสถิติแล้วตอนนี้แต่งไม่เหลือกี่ลูกกันเนี่ย
ประมาณร้อยหกสิบค่ะ
ร้อยหกสิบนะครับสุดท้ายก็คงจะสักเอาละร้อยยี่สิบพอนะ
ร้อยหนึ่งพอจ้ะ
นะครับแล้วก็จากที่สวนข้างๆเป็นไงครับ
สวนข้างๆที่หมู่ที่แปดอ่าบ้านลานช้างนี่แหละค่ะที่ไม่ใช้เอสคลาสอ่ะทุเรียนหล่นหมดเลยมีแค่หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์เท่านั้นแต่ส่วนนี้อ่ะได้น่าจะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มอะค่ะ
เกินร้อยด้วยนะนะครับเป็นไงครับรู้สึกดีใจไหม
ดีใจค่ะ
ดีใจนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยตัวปุ๋ยเองมันเป็นทั้งปุ๋ยทั้งยานะครับก็สามารถที่จะป้องกันไฟทอปธอร่าได้ด้วย
ค่ะ
เพราะพอเรารักษานี่ก็คือป้องกันไปเลยนะครับทรงทุเรียนจะสวยมากเนาะนะครับแล้วก็จะขายโลเท่าไหร่นะ
สองร้อยแปดสิบ
อาจารย์บอกสองร้อยแปดสิบทุเรียนพรีเมียมนะครับต้องสองร้อยแปดสิบเนาะ
ค่ะ
นะครับก็สามารถที่จะสั่งจองสั่งอะไรได้แล้วเราจะตัดเป็นทุเรียนแก่ให้กินเนาะ
ค่ะ
ถ้าลงมาซื้อเราเนี่ยมันจะเป็นทุเรียนอ่อนนะครับจะขายลงส่วนหนึ่งหรือว่าขายออนไลน์ลงไม่ต้องมั้งนะลงก็ร้อยสามสิบร้อยสี่สิบ
ใช่ค่ะ
นะครับก็ใครสนใจนะนี่ใช้เรียกว่าเต็มรอบด้วยนะครับเต็มรอบเลยนะครับอันนี้ใช้ตอนใช้นี่ยังไม่ได้เป็นดอกเลยใช่ไหม
เริ่มเริ่มออกดอก
เริ่มเป็นไข่ปลาตาปูมั้งใช่ไหม
ตุ่มนิดๆ
เออสามเดือนเก้าสิบวันเออนะครับตอนนั้นก็เริ่มเริ่มนิดๆนะครับโอ้โหเยอะมากเลยครับเนี่ยสุดยอดนะครับนี่ใครไม่ได้ใช้สารที่สกัดเอสคลาสปีนี้ช่วยไม่ได้เลยเพราะว่าเป็นเอลนิโญนะครับร้อนแรงจัดทุเรียนร่วงเยอะนะครับตรงนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ร่วงนะคือต้องไปแต่งออกอะตัดออกเลยอะเห็นไหมครับนี่คือนะสงสารชาวสวนทุเรียนนะ
ค่ะ
ที่ยังไม่ใช้เคมีอินทรีย์เคมีนะครับปัญหาเต็มเลยนะครับก็สวนแถวๆนี้ทุเรียนหมดเลยไหม
มีก็ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ค่ะอาจารย์
เหรอมีคนมาดูเลยเยอะไหม
เยอะค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ชื่นชมเลยนะ
ค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะ